พาเพื่อนๆมาดูกุหลาบ สีหวานหน้าบ้านค่ะ สีสวย หวานมากเลยค่ะ เป็นกุหลาบหนูค่ะเพื่อนๆ ปลูกง่ายนะคะ ทนทานค่ะ ทนแล้งได้ด้วย เพราะช่วงที่นางปลูกใหม่ๆนะคะ นางไม่ค่อยดูแลเขาเท่าไหร่ค่ะ เขาก็ยังอดทนนะคะเพื่อนๆค่ะ พอตอนนี้ค่ะ หันมาดูแลเขา เขาก็ให้ดอกอย่าง สะพรั่งเลยค่ะเพื่อนๆอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ ต้นเขานิดเดียวเองนะคะ แล้วก็ยังมีดอกตูมอีกมากมายเลยค่ะ เนี่ยค่ะดอกตูมค่ะ เยอะมากเลยค่ะ ถึงดอกเขาจะเล็ก เท่าๆกับดอก มะลิซ้อนนั่นนะคะ แต่พอรวมกันเขาก็สวยเด่นไม่เบาเลยค่ะ สวยเด่นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ น่ารักดีค่ะ เหมือนว่าเขาจะมีสีแดงสีขาว ถ้านางมีโอกาสนะคะ นางจะหามาปลูกอีกค่ะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องให้เขาโตมากนะคะ ให้เขาเป็นไม้พุ่มเตี้ยๆเนาะ เหมือนจะได้จัดสวนหย่อมได้ง่ายๆค่ะ นางว่าโอเคนะคะเนี่ย ตอนแรกนางก็มองข้ามกุหลาบหนูไปนะคะ นางคิดว่าเขาไม่ค่อยออกดอกค่ะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวนางจะไปหามาเพิ่มค่ะ เขาก็สวยงามดีค่ะ เลี้ยงง่ายด้วยที่สำคัญทนแล้งดีค่ะ นางชอบค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆอยากได้ก็หามาปลูกนะคะ สิ่งไหนออกดอกไหนบาน นางก็จะพาเพื่อนๆไปดูดอกนั้นเลยค่ะ ถ้าเราสินเสมอกันนะคะ กดติดตามนางเลยค่ะ นางจะได้พาเพื่อนๆไปดูดอกไม้ที่นางมีนะคะ รักเพื่อนๆค่ะ